หลายแผ่น
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
รัฐบาลนะครับเร่งรัดในการแก้ไขปัญหาจัดหาวัคซีน นะครับแล้วก็เร่งเยียวยาแล้วก็เร่งช่วยรักษา ผู้ป่วยโควิดที่ ไม่มีท่าทีว่าจะลดลงมียอดเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันและยอดคนตายทุกวัน แล้วก็ประชาชนชาวสารคามที่รับผลกระทบทุกอย่างครับ ได้ส่งหนังสือว่า ให้ เร่งรัด พี่น้องของพวกเรา ซึ่งในข้อเรียกร้องนั้น นะครับพวกเราได้เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งบริหารงานล้มเหลวผิดพลาด ไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลยนะครับให้รับผิดชอบด้วยการลาออก เมื่อสถานการณ์ประเทศไทย ดีขึ้นซึ่งคงจะเกินอำนาจหน้าที่ของท่านที่จะไปบอกประยุทธ์ลาออก อันนี้พวกเราเข้าใจดี นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้พวกเรามาในตัวแทนพี่น้องประชาชนซึ่ง ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้อำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้าย รถที่มาแสดงออกเรียกร้องในเรื่องความเดือดร้อนในวันนี้นะครับ เราขอได้มอบแถลงการฉบับนี้นะครับให้ท่านได้นำส่งรัฐบาลแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับดำเนินการต่อไปอย่างเร่งด่วนนะครับ
สงสัยคนมันอยู่กับไลฟ์เก่าอยู่
อืม
พี่น้องครับ ขอเสียงตบมือดังๆแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วพี่น้องข้าราชการประจำจังหวัด มหาสารคามที่ได้ให้ความร่วมมือที่ท่านได้ร่วมกันส่งตัวแทนของท่าน มารับหนังสือของพวกเรา กลุ่มแนวร่วมนิสิตมมสเพื่อประชาธิปไตยและจังหวัดมหาสารคาม ขอเสียงชัยโยไปยังการต่อสู้ในครั้งนี้ได้หนังสือเราไปยังส่งไปถึงยังตึกทำเนียบไทยคู่ฟ้าครับพี่น้องชัยโยชัยโยชัยโยขอเสียงตบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยครับ วันนี้จะมีไม่ได้เลยและวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ความร่วมไม้ร่วมมือกันจากพวกเราทุกคน แล้วถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รักประชาชนจังหวัดมหาสารคามได้ให้ความร่วมมือเราครับพี่น้องแต่เจ้าหน้าที่ส่วนกลางไม่ต้องมายุ่งนะเจ้าหน้าที่จากกรุงเทพมหานครขอให้ท่านกลับไปยุ่งในเรื่องกิจการบ้านเมืองของท่านที่กรุงเทพไม่ต้องมายุ่งแล้วนะครับที่จังหวัดมหาสารคาม
เที่ยวหน้ารถแห่มาแน่นอน
รอบหน้านะครับรอบหน้าถ้าหากว่าไม่มีกอรมน รถแห่มาแน่นอน ผมเข้าใจว่าพี่น้องรอรถแห่รอเต้นกันอยู่นะครับแต่เป้าหมายหลักของเรานะครับในวันนี้ก็สำเร็จแล้วนั่นคือการยื่นหนังสือครั้งต่อไปไม่ใช่เฉพาะแค่รถแห่แต่ได้ยินเสียงแว่วๆว่า กลุ่มฮาร์เลย์ดิวิสัน จำนวนกว่า100 ถึง 200 ชีวิต จะมาร่วมกิจกรรมเราในครั้งหน้าแน่นอนขอเสียงตบมือไปยังกลุ่มรถแห่และกลุ่มฮาร์เลย์ดิวิสันครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกังวลและไม่ต้องรู้สึกเสียใจแต่อย่างใดเพราะกิจกรรมในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีขอเสียงตบมือในอีกครั้งไปยังเจ้าหน้าที่จังหวัดมหาสารคามที่อำนวยความสะดวกการจราจรในวันนี้ครับ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในจังหวัดเราที่ไม่ได้มาขวางทางเราแต่ก็ขอเสียงโห่ดังๆไปยังกอรมนจากกรุงเทพมหานครโห่ โอ้ ครั้งต่อไปรถแห่สีบทนครับ กลุ่มฮาร์เลย์ดิวิสันสีบทน และกลุ่มรถขนาดยักษ์ขนาดใหญ่อื่นๆ6 ล้อ 10 ล้อจะมาร่วมกิจกรรมเราแน่นอนครับ ขอให้พี่น้องได้ติดตามความเคลื่อนไหวและติดตามประกาศจากพวกผมแนวร่วมนิสิตมมสเพื่อประชาธิปไตยเพื่อมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและให้พี่น้องได้แยกย้ายไปพักผ่อนแล้วไปเตรียมตัว ร่วมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้วันที่1 สิงหาคมรวมตัวกันขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและก็ขอให้ทุกท่านได้แยกย้ายเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ
น้อย เอากระเป๋าให้พี่ด้วย